สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราก็เจอกันอีกแล้วนะคะ ในวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม เราอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่สี่นะคะ เรื่องความสัมพันธ์ระหว่างโลกดวงอาทิตย์ และดวงจันทร์กับมนุษย์นั่นเองค่ะ ค่ะสำหรับผังสาระการเรียนรู้ในการเรียนรู้ที่สี่นะคะ ความสัมพันธ์ระหว่างโลก ดวงอาทิตย์ และดวงจันทร์กับมนุษย์ เราก็จะเรียนด้วยกันทั้งหมดนะคะ สามเรื่องนะคะ ก็คือ ดวงอาทิตย์ โลก และดวงจันทร์ สอง ปรากฏการณ์ที่เกิดจากความสัมพันธ์ระหว่างโลก ดวงอาทิตย์ และดวงจันทร์ สาม ความสัมพันธ์ระหว่างฤดูกาลกับการดำเนินชีวิตของมนุษย์ค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะอ่าเราก็จะมาดูนะคะในหัวข้อ ดวงอาทิตย์ โลก และดวงจันทร์นะคะ ในระบบสุริยะแบ่งดาวออกเป็นสองประเภทได้แก่ดาวฤกษ์นะคะ ดาวฤกษ์คือดาวที่มีแสงสว่างในตัวเองได้แก่ดวงอาทิตย์นั่นเองค่ะเด็กๆค่ะในส่วนของดาวเคราะห์นะคะ ดาวเคราะห์ก็คือดาวที่ไม่มีแสงสว่างในตัวเองนะคะ ได้แก่ดาวพุธ ดาวศุกร์ โลก ดาวอังคาร ดาวพฤหัสบดี ดาวเสาร์ ดาวยูเรนัส และดาวเนปจูนนั่นเองค่ะ ค่ะสำหรับนะคะดวงอาทิตย์นะคะ ดวงอาทิตย์เป็นดาวฤกษ์ขนาดใหญ่ที่เป็นศูนย์กลางของระบบสุริยะนั่นเองค่ะอ่าซึ่งดวงอาทิตย์นะคะก็จะให้แสงสว่างนะคะ ยามเช้าของเรานั่นเองค่ะต่อมาโลกนะคะ โลกเป็นดาวเคราะห์ที่มีมนุษย์สิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิตอาศัยอยู่ร่วมกัน โลกหมุนรอบตัวเองและโคจรรอบดวงอาทิตย์นะคะ ซึ่งในตอนเช้านะคะ โลกของเราก็จะได้รับนะคะ พลังงานความร้อนและแสงสว่างจากดวงอาทิตย์นะคะทำให้เกิดช่วงเวลากลางวันนั่นเองค่ะค่ะ ต่อมาดวงจันทร์ค่ะ ดวงจันทร์เป็นดาวเคราะห์ขนาดเล็กที่โคจรรอบโลกนะคะ เป็นดาวบริวารของโลก ดวงจันทร์ได้รับพลังงานความร้อนและแสงสว่างจากดวงอาทิตย์เช่นเดียวกันกับโลกนั่นเองค่ะเด็กๆ ค่ะสำหรับนะคะเราก็จะมาดูในหัวข้อปรากฏการณ์ที่เกิดจากความสัมพันธ์ระหว่างโลกดวงอาทิตย์และดวงจันทร์นะคะ ดวงอาทิตย์โลกและดวงจันทร์มีระยะทางห่างไกลกันมากนะคะ แต่มีความสัมพันธ์กันทำให้เกิดปรากฏการณ์ธรรมชาติต่างๆบนโลก เช่น กลางวันกลางคืน น้ำขึ้นน้ำลง ข้างขึ้นข้างแรม และฤดูกาลนั่นเองค่ะเด็กๆอ่าสำหรับวันนี้นะคะเราจะศึกษาอะไรบ้างไปดูกันเลยค่ะ ค่ะ เรามาดูปรากฏการณ์แรกนะคะที่เกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์ของโลกดวงอาทิตย์และดวงจันทร์นะคะ ก็คือกลางวันกลางคืน เด็กๆเคยสงสัยกันบ้างไหมคะว่าเอ๊ะกลางวันกลางคืนเกิดขึ้นได้อย่างไรอ่าเราไปดูกันเลยค่ะเด็กๆ กลางวันกลางคืนเป็นความสัมพันธ์ระหว่างดวงอาทิตย์กับโลก และการหมุนรอบตัวเองของโลกนะคะ ซึ่งการหมุนรอบตัวเองของโลกหนึ่งรอบมีระยะเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หรือ หนึ่ง วันนั่นเองค่ะ ซึ่งทำให้เกิดกลางวันและกลางคืน ค่ะครูแอมก็จะมีรูปภาพมาให้นักเรียนได้ศึกษากันนะคะอ่าเราจะมาดูนะคะอ่าโลกนะคะจะใช้เวลาหมุนรอบตัวเองนะคะหนึ่งรอบโดยใช้เวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงใช่ไหมคะ และนอกจากที่โลกนะคะจะหมุนรอบตัวเองแล้ว โลกนะคะยังโคจรรอบดวงอาทิตย์ไปด้วยนั่นเองนะคะ ก็จะทำให้นะคะช่วงเวลากลางวันและกลางคืนของแต่ละประเทศนะคะ จะมีช่วงเวลากลางวันและกลางคืนที่เกิดขึ้นนะคะ แตกต่างกันนะคะอ่าเพราะสาเหตุอะไรเราไปดูกันเลยค่ะอ่านะคะ ด้านที่หันหน้าเข้าหาดวงอาทิตย์นะคะ จะเป็นด้านนี้นะคะอ่าด้านที่หันหน้าเข้าหาดวงอาทิตย์นะคะ จะเป็นช่วงเวลากลางวันนะคะอ่าทำไมช่วงที่อ่าด้านนะคะที่หันหน้าเข้าหาดวงอาทิตย์จะเป็นช่วงเวลากลางวัน เพราะว่าอ่าด้านที่หันหน้าเข้าหาดวงอาทิตย์นะคะ จะได้รับพลังงานนะคะ ความร้อนนะคะ หรือว่าแสงสว่างจากดวงอาทิตย์นะคะ กระทบมายังเปลือกโลกทำให้บริเวณที่ได้รับแสงสว่างนะคะ จากดวงอาทิตย์เกิดเป็นช่วงเวลาของกลางวันนั่นเองค่ะ ส่วนนะคะอ่าด้านที่ตรงกันข้ามนะคะ จากดวงอาทิตย์ก็จะเป็นช่วงเวลากลางคืนก็คือด้านนี้นะคะ เพราะว่าด้านนี้นะคะจะเป็นด้านที่ไม่ได้รับแสงสว่างจากดวงอาทิตย์นะคะทำให้ไอไม่มีแสงสว่างนะคะ ไปยังบริเวณของพื้นผิวโลกตรงนี้ก็เลยทำให้นะคะ เกิดเป็นช่วงเวลาของกลางคืนนั่นเองค่ะและช่วงเวลากลางวันกลางคืนของแต่ละประเทศก็จะแตกต่างกันไปนะคะ เพราะว่าโลกก็จะโคจรนะคะ รอบดวงอาทิตย์นั่นเองค่ะ ดังนั้นนะคะ โลกด้านที่หันนะคะ หน้าเข้าหาดวงอาทิตย์จะเป็นช่วงเวลากลางวัน โลกด้านที่ตรงกันข้ามกับดวงอาทิตย์นะคะ จะเป็นช่วงเวลากลางคืนนั่นเองค่ะเด็กๆค่ะ กลางวันกลางคืนมีความสัมพันธ์กับมนุษย์ดังนี้นะคะะเราทำกิจกรรมอะไรบ้างนะคะ ในช่วงเวลากลางวันและกลางคืน อาจจะมีกิจกรรมนะคะที่แตกต่างกันออกไปขึ้นอยู่กับความเหมาะสมนะคะของช่วงเวลานั่นเอง กลางวันนะคะคือช่วงเวลาที่ได้รับนะคะแสงสว่างจากดวงอาทิตย์ สภาพอากาศร้อน สิ่งมีชีวิตส่วนใหญ่นะคะออกหากิน มนุษย์ทำงานและทำกิจกรรมต่างๆนะคะ เช่นกลางวันผู้คนทำกิจกรรมต่างๆ เช่น นักเรียนก็จะมาโรงเรียนใช่ไหมคะ ส่วนคุณพ่อคุณแม่ก็จะเดินทางไปทำงานนั่นเองค่ะ ค่ะ ต่อมานะคะคือช่วงเวลากลางคืน เอ เราทำกิจกรรมอะไรบ้างนะในช่วงเวลากลางคืนคะเด็กๆ กลางคืนคือช่วงเวลาที่ไม่ได้รับแสงสว่างจากดวงอาทิตย์ สภาพแวดล้อมทั่วไปก็จะมืดมิด มนุษย์และสิ่งมีชีวิตส่วนใหญ่ก็จะพักผ่อนหรือว่าเข้านอนนั่นเองค่ะเด็กๆ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆสำหรับปรากฏการณ์ที่เกิดจากความสัมพันธ์ระหว่างโลกดวงอาทิตย์และดวงจันทร์สำหรับวันนี้นะคะเราก็เรียนไปหนึ่งปรากฏการณ์ก็คือนะคะการเกิดกลางวันและกลางคืนนั่นเองค่ะการเกิดกลางวันและกลางคืนนะคะก็เกิดจากการที่โลกนะคะโคจรรอบดวงอาทิตย์ใช่ไหมคะและนะคะในหนึ่งอ่าหนึ่งวันนะคะเกิดจากการที่โลกของเรานะคะหมุนรอบตัวเองโดยใช้เวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะอ่าและเด็กๆเคยนะคะสงสัยกันไหมคะว่าอ่าและหนึ่งปีเกิดจากอะไรนะคะอ่าหนึ่งปีนะคะเกิดจากการที่โลกของเราโคจรรอบดวงอาทิตย์ครบหนึ่งรอบนะคะซึ่งโลกของเราก็ใช้เวลาในการโคจรรอบดวงอาทิตย์นะคะโดยใช้เวลา สามร้อยหกสิบห้า วันหรือ สามร้อยหกสิบหก วันก็คือ หนึ่ง ปีนั่นเองค่ะเด็กๆสำหรับวันนี้นะคะครูแอมก็มีแบบทดสอบให้นักเรียนทำก็คือให้นักเรียนทำแบบทดสอบใน Google Form นะคะสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วสวัสดีค่ะเด็กๆ